นะครับรถทั้งสี่คันตรงนี้ผมการันตีตรงนี้ให้เลยนะฮะว่าผ่านการดูแลรักษามาหมดทุกอย่างครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมมีรถที่อึดถึกทนที่สุดในจักรวาลนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูครับอย่างที่เห็นเลยนี่ The Gang of Toyota Fortuner นะฮะก็สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชมผมมีไปสำรวจข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับผู้บริโภคเนี่ยว่าเออมาดู Toyota Fortuner ของ Big Auto จะติดปัญหาอะไรไหมซึ่งผมก็ได้มีเข้าไปสอบถามพูดคุยนะครับลูกค้าคือร้อยละเก้าสิบเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามาแล้วเลือกไม่ถูกฮะคือมันมีรุ่นย่อยยิบหมดเยอะไปหมดอ่ะ บางทีมาดูคันนี้อ้าวไปสะดุดตาคันนั้นบางทีไปดูคันนั้นอ้าวตกลงเหมาะกับเราไหมอะไรแบบนี้มักจะเกิดคำถามแบบนี้เสมอเสมอเลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับท่านผู้ชม Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เวลาเขาสร้างรถซีรีส์อะไรมาก็ตามคุณไปดูรุ่นย่อยเขาเต็มแบบเต็มไปหมดเลยเนอะคนขายเองบางทียังงงเลยแล้วลูกค้าจะไม่ลงงงได้ไงเนาะนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครับนี่ที่ผมเตรียมมาให้สี่คันคัดมาให้เลยนะครับคนละสีคนละรุ่นคนละปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าแต่ละรุ่นที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่สภาพเป็นยังไงแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาเริ่มที่คันแรกก่อนเลยนะครับคันที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะฮะก็คือตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งความพิเศษของคันนี้ครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะ ใช่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับ Toyota Fortuner คันนี้รถปียี่สิบสองเนาะรุ่น V ปกติเลยเนี่ยแหละครับแต่เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่น น่ะ แล้วด้วยความสงสัยของผมครับผมก็ไปสืบหาข้อมูลมานะไปรื้อมา <laughs> ไปดูประวัติมานะครับว่าทำไมทำไมใช้มันน้อยอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปเจอว่าเป็นรถนิติบุคคลนะครับเอาจริงๆเนี่ยทั้งสี่คันเนี้ยเป็นรถนิติบุคคลหมดเลยนะ คือข้อดีของรถนิติบุคคลผมบอกงี้กันท่านผู้ชมคือจะใช้เยอะหรือใช้น้อยอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับรถนิติบุคคลหรือรถในนามบริษัททั้งหลายเนี่ยสังเกตดูฮะว่าเขาจะเอารถไปเข้าเช็คระยะครบทุกระยะเลยนะครับต่อให้ไม่ได้ใช้งานก็ตามอ่ะเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตัวรถนั่นแหละฮะไปลดหย่อนภาษีนั่นเองเพราะฉะนั้นรถนิติบุคคลครับคุณหมดกังวลเรื่องการดูแลรักษาได้เลยนะครับรถทั้งสี่คันตรงนี้ผมการันตีตรงนี้ให้เลยนะฮะว่าผ่านการดูแลรักษามาหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนานารวมถึงการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ตามที่ศูนย์บริการเขากำหนดไว้เนี่ยทุกอย่างตรงนี้ผ่านการดูแลมาครบทุกระยะแน่นอนครับนี่คันนี้ก็ครบเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหมดความกังวลได้เลยนะครับต่อให้เลขไมล์น้อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวครับว่าเออตัวรถมันมันจอดนิ่งหรือเปล่าไม่ได้ไปศูนย์เลยไหมอันนี้การันตีให้เลยนะครับว่าตัวรถผ่านการดูแลมาอย่างดีเลยนะครับอ่ะคราวนี้เรากลับมาที่คันนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับ Toyota Fortuner ตัวที่เป็น สองจุดสี่ จี หรือ สองจุดสี่ วี แบบเนี่ยที่เป็นขับสองเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับบนท้องถนนที่เราเจอ Fortuner ไอ้พวกรถปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรพวกเนี้ยที่เห็นเลยนะฮะใหญ่ๆเลย เจอกันเยอะๆเลยคือตัว G หรือตัว V แบบนี้นั่นเองทำไมถึงเป็นแบบนั้นท่านผู้ชมต้องบอกงี้ครับว่า Toyota เป็นรถที่ใช้งานง่ายอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะใช้รถ Toyota ซีรีส์อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Yaris Sport Yaris Ativ Corolla Altis อย่างเงี้ยฮะ Yaris Cross Corolla Cross ยันมาถึงตัวนี้รถทุกคันของเขาเนี่ยฮะของค่ายเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานง่ายหมดเลยท่านผู้ชมและยิ่งเป็นตัว G หรือตัว V แบบเนี้ยที่เขาไม่ได้ใส่ออปชันอะไรให้มันดูแบบเยอะเกินไปมันไม่ได้มีความซับซ้อนในการใช้งานนะครับต่อให้มือใหม่อ่ะไม่เคยแบบไม่มีประสบการณ์ใช้รถเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณขึ้นมาขับเนี่ย Fortuner ขึ้นปุ๊บขับง่ายๆเลยสบายๆเลยเป็นรถที่ใช้งานง่ายรวมถึงดูแลรักษาหลังการใช้งานก็ดูแลง่ายอีกท่านผู้ชม ผมสารภาพตรงนี้นะผมไม่เคยเจอ Toyota Fortuner ที่แบบมีอาการจุกจิกมาก่อนไม่เคยเจอนะใครเคยเจอก็คอมเมนต์หน่อยเนาะแต่ทั้งนี้เชื่อว่าหลายๆท่านก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีความถึกทนทานเนาะดูแลรักษาก็ง่ายบทบางทีแบบว่าอยากจะแบบหาเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนรถอะ อยากจะให้มันเฮ้ยพังๆก็ดีไปเออจะได้หาเรื่องเปลี่ยนรถสักทีนะอยากซื้อรถใหม่แต่มันก็ไม่พังสักทีอันนี้ก็มีให้เห็นนะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคงทนการดูแลรักษาอะไรพวกนี้มันทำได้ง่ายมันอยู่กับเรานานอะเอาง่ายๆคันนึงเนี่ยเซ็ตเนี่ยคุณใช้อีกยี่สิบปีกันได้สบาย <laughs> นะค่อนข้าง work นะค่อนข้างดีนะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นท่านผู้ชมสำหรับคันนี้นอกจากจะมีความพิเศษเรื่องเลขไมล์แล้วนะครับเจ้าของเดิมเขายังทำการนี่ เปลี่ยนล้อมาด้วยเป็นลายล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะครับก็ออกดูวัยรุ่นเลยเนาะพอใส่ล้อแม็กลายแบบนี้มาบวกกับสีตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้มันดูเท่มันดู match กันพอดีเลย เออนะก็น่าดูสวยนะครับจริงๆมันดูสวยเพราะว่าตัวรถมันสภาพค่อนข้างใหม่ด้วยเลยนะมันใหม่ทั้งคันเลยท่านผู้ชมเลขไมล์มันหมื่นเดียวอะนะฮะแล้วก็ห้องโดยสารเองอะเมื่อกี้ผมก็เข้าไปนั่งลองนั่งๆจับๆดูแล้วเนาะใหม่ทุกจุดเลยผมยังไม่เจอรอยนั่งที่เบาะเลยท่านผู้ชมนั่งๆที่เป็นรถสายนั่งนะแต่รอยนั่งคือไม่มีเลยอ่ะสภาพคือใหม่มากๆอ่ะซึ่งพอดูสภาพโดยรวมทั้งคันเลยอ่ะกับราคาตัวรถที่ Big Auto ตั้งไว้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องบอกเลยว่าคุ้มนะท่านผู้ชม คุ้มมากอ่ะนะครับเพราะว่าตอนเขาเป็นป้ายแดงอ่ะราคาเขาจะอยู่ rate ประมาณล้านสี่นะเออถ้ามาออกรถกับ Big Auto ตอนนี้ก็เหมือนกับประหยัดเงินไปได้เกือบห้าแสนเลยเนาะ นะครับแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเป็นตัว V แบบนี้เห็นใช้งานง่ายๆแล้วเขาจะไม่มีออปชันไม่มีอะไรให้เราเลยเนาะตัวรถยังมีออปชันที่ทันสมัยอยู่นะครับท่านผู้ชมกล้องมองรอบคันอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะฝาท้ายด้านหลังเองก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วย นะฮะเอาแค่นี้ใช้งานกันง่ายๆแค่นี้สบายๆเลยในเมืองอะกับราคาอย่างที่ผมบอกอะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือคุ้มไม่รู้จะคุ้มไปถึงไหนแล้วเนาะซึ่งถ้าใครอยากจะได้นะครับ Toyota Fortuner ที่แบบว่าสภาพใหม่จริงๆอ่ะใกล้เคียงกับป้ายแดงมากที่สุดโดยราคาไม่ถึงล้านเนี่ยผมจะแนะนำเป็นคันนี้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นั่นเองนะฮะหลายๆคนน่าจะชอบนะรถแบบนี้นะฮะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งบ้างครับก็เป็นรุ่น V เหมือนกันนะผู้ชมนี่คันนี้ นะฮะคันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแวะมา นะฮะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V เหมือนกันนะครับ เห็นไหมหน้าตาถ้าดูเหมือนกันเลยนะก็คือมันเป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แต่ที่สำคัญเลยอ่ะ เขาเป็นระบบขับสี่อ่ะเป็น four wheel drive แล้วนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้ที่ผมนำเสนอไปนะฮะแต่สำหรับคันนี้เองอ่ะท่านผู้ชมเขาจะได้เปรียบในเรื่องของการนำไปใช้ในทุกสภาพพื้นผิวถนนครับก็แน่นอนแหละครับตัวรถเป็นระบบ four wheel drive หรือระบบขับสี่เนี่ยท่านผู้ชมเอาไปใช้งานคือจะขับไปที่ไหนก็ได้ครับท่านผู้ชมขับบนถนนยางมะตอยก็ไม่มีปัญหาเนาะเจอถนนเปียกก็เปิดไปเลยฮะสี่ high ให้มันยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับหรือถ้าท่านผู้ชมนะครับมีกิจกรรม adventure อยู่บ่อยๆเนี่ยแบบไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะไปขึ้นเขาลงห้วยไปลุยป่าอะไรพวกนี้ไปออฟโรดอ่ะอันนี้ก็ไปได้สบายนะฮะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่หลายๆคนเนี่ยตามหาอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่าลืมนะครับ รถ Toyota Fortuner ที่เป็นระบบ four wheel drive เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นในท้องตลาดเลยก็จะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ครับเหมือนจะโดนบังคับอย่างนี้เลยถ้าคุณอยากได้ four wheel drive นะคุณต้องไปหาตัว สองจุดแปด มาใช้งานเท่านั้นฮะ สองจุดสี่ ในตลาดมือสองแทบไม่มีเลยฮะแต่ตอนนี้เหมือนมีว่างอยู่หนึ่งคัน <laughs> นะครับแล้วก็สภาพดีมากนะฮะแต่สีจะเป็นคนละสีกับสีด้านนู้นนะอันนั้นก็จะแบบสีบรอนซ์เงินหน่อยอันนี้ก็จะติดเทาๆหน่อยนะครับจะสวยเป็นคนละแบบเนาะส่วนเรื่องความเรียบร้อยความสะอาดอะไรพวกนี้ครับท่านผู้ชมเลขไมล์มันน้อยมัน ห้าหมื่นอ่ะซึ่งรถ Fortuner ปี ยี่สิบเอ็ดอ่ะพอไปดูในตลาดมือสองอ่ะคุณจะเห็นเลขไมล์สักประมาณ แปดหมื่น บ้างนะเต็มที่ก็ แสนเจ็ดอะไรประมาณนี้เอออาจจะ สองแสนด้วยนะบางคันนะครับแต่สำหรับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นนะถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆนะครับแล้วก็ใครที่กังวลว่าเอ้ยที่ผมบอกไปว่ารถมันเอาไปลุยได้อะ ใครกังวลว่าเจ้าของเก่าเขาไปลุยไหมไม่ฮะ <laughs> ไม่ลุยเลยเพราะว่าเช็คมาแล้วนะครับช่วงล่างไม่มีแบบพวกคราบหินดินแดงเกาะเลยนะท่านผู้ชมคือรถคันไหนถ้าเอาไปออฟโรดอ่ะมันจะแบบติดพวกคราบโคลนคราบดินเหนียวอะไรพวกนี้มาใช่ไหมและที่สำคัญคือมันติดแล้วมันเอาไม่ออก มันจะติดคาอยู่อย่างนั้นท่านผู้ชมเอาไงก็ไม่ออกเอาออกยากมากอ่ะแต่สำหรับคันนี้ครับไม่มีคราบอะไรพวกนั้นเลยเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยท่านผู้ชมแม้ว่าจะเป็นระบบ four wheel drive นะ แต่ว่าตัวรถวิ่งบนถนนปกตินี่แหละครับวิ่งบนถนนยางมะตอยธรรมดาธรรมดาเลย <laughs> ไม่ได้ไปลุยแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องความโทรมความช้ำของตัวรถคันนี้ไม่มีแน่นอนท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้งานในระยะยาวได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องราคาเองท่านผู้ชมเท่ากันเลยนะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ขับสองคันเมื่อสักครู่เลยนะครับคือคันนี้ทำไมถึงราคาเท่ากันทั้งที่สเปคเขาสูงกว่าต้องบอกงี้ครับว่า ปีรถสำคัญท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไงเออมันเลยราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะถ้าเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V คันเมื่อสักครู่ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาจะถูกกว่านี้ <laughs> แต่เขาปีรถเขาใหม่กว่าอายุรถเขาน้อยกว่านะครับราคาก็เลยเท่ากันเนาะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าโอเคเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนอย่างผมอ่ะ ผมเป็นมนุษย์เมืองทั่วไปนะผมไม่มี adventure ผมขับบนถนนยางมะตอยปกติผมไปคันนี้เลยนี่ผมจะไปตัว สองจุดสี่ V ปกติเออแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับอย่างที่บอกมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนผมอะแบบเออมีเที่ยวมีออฟโรดมีอะไรด้วยหรือเป็นคนที่แบบผมไม่ออฟโรดครับแต่ผมชอบรถขับสี่ เพราะรถขับสี่ช่วงล่างมันหนึบกว่าพุ่งตรงนะฮะถ้าคุณชอบรถสไตล์แบบนั้นอ่ะเอออยากได้แค่แบบหนึบอย่างเดียวผมไม่ออฟโรดอ่ะคุณมาคันนี้ก็ได้เหมือนกันมันจะตอบโจทย์นะฮะอยู่ที่เรานะไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเราก็เลือกแบบนั้นนะครับอ่ะท่านผู้ชมถัดมาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้บ้างไหนๆก็ยืนตรงนี้แหละ <laughs> นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะครับท่านผู้ชม Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี ฮะและเป็นขับสอง <laughs> นะครับอย่างที่ผมบอกไปท่านผู้ชมในตลาดมือสองตอนนี้ รถ Toyota Fortuner ขับสี่คือเป็นเครื่อง สองจุดแปด แทบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ผมเข้าใจนะบางท่านอ่ะอย่างผมเองอ่ะผมก็เป็นคนขับรถเร็วเนาะผมก็อยากได้เครื่องยนต์ที่มันแรงๆอ่ะแต่ผมไม่ออฟโรดอ่ะ เออเราจะไปหาจากไหนได้อ่ะจะไปหามือสองมันก็หายากมันมีจำนวนน้อยมากท่านผู้ชมแต่เนี่ยอยู่ที่ Big Auto แล้วหนึ่งคันตรงนี้ นะครับและราคาสวยมากท่านผู้ชมนะครับราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน รถปียี่สิบอายุรถห้าปีตีกลมๆเลยนะฮะเอาผมตีกลมๆเลยอายุรถห้าปีนะเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน ท่านผู้ชมมันเฉลี่ยแบบวิ่งมาปีละหมื่นนิดๆมันใช้งานมันน้อยมากๆเลย นะครับรวมถึงตัวรถเนี่ยท่านผู้ชมยังได้สีขาวอย่างนี้อีกนะครับแล้วก็หลังคา Black Top สีดำ แหมน่าสนใจมากเลยนะสำหรับคันนี้นะครับก็ใครที่หาแบบว่า Toyota Fortuner เครื่อง สองจุดแปด แต่ไม่อยากไปใช้ขับสี่อ่ะคือขับสี่อ่ะมันเป็นรถที่ดีนะท่านผู้ชมแต่แค่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะการที่ใช้ระบบขับสี่อ่ะ มันขับดีจริงใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องดูแลรักษามันเพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายมันบานเบิกนั่นเองค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับซึ่งเนี่ยผมบอกเลยผมเข้าใจหลายๆคนผมเองก็เป็นเนี่ยผมอยากได้เครื่องใหญ่ๆแรงๆแบบนี้ไอ้เรื่องประหยัดน้ำมันไม่ได้อยู่ในหัวเลยเราเอาขับสนุกอย่างเดียวอ่ะแต่แค่แบบเฮ้ยไม่ได้ใช้ขับสี่อ่ะแล้วทำไมต้องไปดูแลรักษาด้วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่หา Toyota Fortuner แบบเอาเครื่องใหญ่ๆขับสนุกสนุกอ่ะแต่อยากได้ขับสองพออ่ะนะครับไม่อยากดูแลรักษาอะไรมันเยอะนี่จอดอยู่ตรงนี้สวยๆให้แล้วนะ แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้สภาพดีแค่ด้านนอกอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ด้านในห้องโดยสารเองก็สภาพใหม่เหมือนกันครับ อืม เนี่ยรอยนั่งก็มีบ้างนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้เยอะครับแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรชำรุดเสียหายเลยส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเองก็ Toyota Fortuner ท่านผู้ชมใช้งานง่ายอยู่แล้วนะฮะขอแค่แบบเอ้ยผมขอเซ็นเซอร์กล้องมองหลังฝาท้ายไฟฟ้าเอาแค่นี้พอฮะแล้วขอเครื่อง สองจุดแปด พร้อมโหมดการขับขี่พวก Eco Mode Normal Mode Sport Mode ให้ผมแค่นี้พอละ ผมใช้งานสนุกกับมันได้แล้วนะเออนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็นานๆทีเราจะเจอรถแบบนี้เนาะส่วนใหญ่ปี ยี่สิบนะ Toyota Fortuner ปี ยี่สิบ มาเลขไมล์แสนขึ้นแน่นอนฮะคุณเจอแสนขึ้นแน่นอนแต่นี้นี่เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็สภาพนี่ใหม่กิฟเลยนะครับถามว่าโอเคมันค่อนข้างคุ้มไหมถ้ามาเทียบกับการออกรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าคุ้มนะผู้ชมเพราะว่า ที อาร์ ดี เขาจะเป็นเหมือนตัวพิเศษเนาะอย่างป้ายแดงเขาย้อนในปี สองพันยี่สิบ ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ล้านเจ็ดเลยนะแพงมากแล้วนะผู้ชมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Fortuner ราคาล้านเจ็ด เออแต่ถ้ามองถึงตอนนี้ตอนนี้ก็อุ้ยถ้าเทียบตอนนี้มันจะเหมือนเป็นตัว จี อาร์ Sport นะถ้า จี อาร์ ก็เกือบสองล้านอ่ะเออก็แพงอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรที่แบบว่าเนี่ยเครื่อง สองจุดแปด ขับสอง แล้วมีความคุ้มค่าสูงนะครับตัวรถสภาพสวยประวัติอะไรมีครบหมดเนี่ยมาเลยฮะผมมีเหลืออยู่หนึ่งคัน ใครที่ชอบความเร็วความแรงความสปอร์ตความสนุกความเร้าใจเนี่ยคุณจะพลาดคันนี้ไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมมาคราวนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายที่ผมเตรียมไว้บ้างหลายๆคนรอดูคันนี้อยู่ <laughs> อ่ะให้เดาเป็นเป็น Leader หรือ Legender <laughs> นะฮะ เป็น Leader นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader นะครับแล้วก็เป็นแบบ โฟร์ wheel drive ด้วยแหมขับสี่เหมือนกันนะฮะเหมือนตัว สองจุดสี่ V ขับสี่เมื่อเมื่อตรงนู้นเลยนะคันซ้ายสุดเนาะแต่ว่าเห็นไหมฮะพอเป็น Leader เนี่ยเขามีออปชันมาเพิ่มมีดีไซน์ตัวรถใหม่มาเพิ่มเนี่ยเห็นไหมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเนี่ยอย่างสามคันนี้เองท่านผู้ชมรถปียี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสองอย่างเงี้ย เขายังเป็นเหมือนแบบพวกโฉมเดิมอยู่เนาะหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่พอมันเป็น Leader ปียี่สิบสองเนี่ยนี่หน้าตามาใหม่แล้ว ดีไซน์หน้าตาใหม่นะครับระบบไฟระบบไฟอะไรพวกนี้คือระบบอะยังคล้ายๆเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่มีแต่สีสันตัวรถมันจะเปลี่ยนไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกระจังงกระจังหน้าก็จะเป็นตามสไตล์ของ Leader อยู่แล้วนะครับแล้วก็คันนี้เลยเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของฟังก์ชันนะครับผม ฟังก์ชันจะเยอะกว่านะครับเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้นะครับกล้องมองรอบคันอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับด้านในเองก็แอร์อัตโนมัติได้อิสระซ้ายขวาก็มีให้นะครับรวมถึงหน้าจอก็เป็นหน้าจอใหม่ท่านผู้ชมเชื่อมต่อแบบพวกแบบอ่า Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ด้วยนะฮะแล้วก็พวกระบบแจ้งเตือนต่างๆเช่น Blind Spot Monitoring อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระบบ อาร์ ซี ที เอ ที่เอาไว้เตือนมุมอับสายตาเวลาที่เราถอยหลังอันนี้ก็มีให้ฮะ เรื่องเขาจะได้เปรียบเรื่องออปชันเอาง่ายๆเรื่องคันนี้นะครับได้เปรียบเรื่องของดีไซน์นะครับเรื่องของออปชันแต่ว่าเรื่องความใช้งานง่ายก็ยังมีอยู่ครับเพราะว่าไอ้เรื่องความใช้งานง่าย Toyota Fortuner เขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสภาพกันดีกว่าท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะสภาพก็ดูสดดูใหม่ไม่แพ้ใครเลยอะแล้วยิ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนี่เนี่ยเหมือนกันเลยสีบรอนซ์เงินเนี่ย เนี่ยสีบรอนซ์เงินมันจะดูรักษาง่ายทั้งสองคันเลยนะสีเงินเงินอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีที่ดูสวยดูสดดูใหม่ดูแลรักษาง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยสภาพของตัวรถเองที่ค่อนข้างที่จะผ่านการดูแลรักษามาอย่างดีเนี่ยเลยทำให้ตัวรถไม่ได้ดูโทรมไม่ได้ดูช้ำเลยท่านผู้ชมภายนอกเองก็ดูสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้านในห้องโดยสารเองก็เหมือนกันท่านผู้ชมไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยเสียหายไม่มีคำว่าโทรมเลยดีกว่านะซึ่งพอเรามองดูภาพรวมทั้งหมดของ Toyota Fortuner คันนี้ท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่ามีความคุ้มมากนะครับแม้ว่าราคาเขาจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทนะอาจจะแพงกว่าทั้งสามคันตรงนี้นะฮะแต่ว่าเนี่ยผมว่าหลายๆคนรับได้อยู่แล้วเนาะก็คือเนี่ยดีไซน์ใหม่กว่านะครับระบบฟังก์ชันการใช้งานอะไรพวกนี้ก็เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วถ้ายิ่งไปดูเทียบกับป้ายแดงอ่ะป้ายแดงเขาอยู่ประมาณล้านหก นะฮะพอมาเป็น Big Auto Big Auto ล้านเจ็ดหมื่นนะครับก็เหมือนกับว่าประหยัดเงินไปหกแสนอ่ะเออคิดกันง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เลขไมล์เองไม่ได้เยอะเลยนะครับตัวรถวิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับทั้งที่ตัวรถวิ่งมา เจ็ดหมื่น นะแต่สภาพผมบอกเลยว่า ไม่แพ้สามคันที่เหลือตรงนี้เลยสภาพดูสดดูใหม่ดูดีเลยทีเดียวนะฮะซึ่งสำหรับ Toyota Fortuner Leader ขับสี่คันนี้ท่านผู้ชมแน่นอนครับเหมาะกับคนที่ต้องการตัวรถที่มีช่วงล่างขับสี่อยู่แล้วแต่อยากได้ความทันสมัยมากขึ้นครับอย่างเช่นเนี่ยดีไซน์ก็จะดูใหม่กว่าเพื่อนๆทั้งสามคันตรงนี้นะครับรวมถึงอยากจะได้ออปชั่นตัวรถที่จัดมาเต็มคันจริงๆคันนี้ก็ให้มาแบบล้นๆกันเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ Toyota Fortuner ของทาง Big Auto นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะรถที่ผมนำมาวันนี้เลขไมล์น้อยรถสวยราคาประหยัดกันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทวนให้ท่านผู้ชมทราบอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยเป็นรุ่นย่อยรุ่นอะไรรถปีอะไรราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาทวนคันนี้กันต่อท่านผู้ชมคันนี้ด้านซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V โฟร์ Wheel Drive นะครับตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับส่วนคันตรงนี้ครับสีขาวตรงนี้ขวามือผมก็จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี นั่นเองนะครับตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะฮะราคากำลังสวยเลยท่านผู้ชมราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เลขไมล์ใช้มาแค่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าเลขไมล์น้อยนะถ้าดูกับราคานะครับแล้วก็คันนี้ท่านผู้ชม นี่ คันแรกที่ผมนำเสนอไปตอนต้นคลิปเลยนะครับก็จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะถือว่าเป็นรถที่ใหม่ที่สุดในเต็นท์เลยดีกว่า นะครับใหม่ที่สุดในร้านของเราแล้วนะครับแล้วก็ราคาเองไม่ถึงล้านท่านผู้ชม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่ชอบรถใหม่ๆมาได้นะ <laughs> ไม่รู้จะจอดนานไหมนะคันนี้พุ่งตรงนะครับเพราะมันสวยจริงนะครับราคาก็ดีด้วยเลขไมล์ก็น้อยด้วยเนาะอ่ะส่วนคันสุดท้ายด้านขวามือสุดตรงนี้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader โฟร์ Wheel Drive ท่านผู้ชมราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทนะครับแล้วก็เลขไมล์วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาดูรถตัวจริงๆเลยอ่ะหรืออยากจะมาทดลองขับยังไงก็ติดต่อนัดหมายมาที่ Big Auto ได้เลยนะครับและทาง Big Auto ของเรายังมีโปรโมชั่นส่วนลดอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ big auto car dot com ครับทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถ Toyota Fortuner ภายในเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปฟรีๆ หนึ่งหมื่น บาทได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เองครับทาง Big Auto ของเรามีดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ด้วยนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Toyota Fortuner ทั้งหมดของทาง Big Auto เนี่ยสามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษใหม่อันนี้ได้ด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับและอยากจะรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถกับทาง Big Auto ท่านผู้ชมสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับและไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยกันเนี่ยสูงสุดด้วยกันถึงหกเดือนครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ